โอ้ มาพ้อป่าใหม่แล้วพี่น้อง มาพ้อป่าใหม่แล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งพี่น้องจ๋า หลายหลายพี่น้อง ป่านี่ เบิ่ง เจ้าเห็นบ่นี่ เฒ่าแล้วตัวนี้ อู้ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ไปเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มา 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 เห็ดเผิ้งจั่งใดจั่งมันเฒ่าแล้วเนาะ มาบ่ทันเนาะ บัดอีกป่าหนึ่งมีแต่ดอกน้อยๆ แหมเจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เลาะหาติข่อย มา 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 พี่น้อง ทั้งเบิ่งทั้งอัน ย่านแมงอันนั้นไปพร้อมได้ หาไม้อันใบตะต่อย โอ้ พี่น้อง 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 นี่ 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 ว้า พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าเลยแหม เห็ดเผิ้ง ว้าย นี่แหม มันเฒ่าคักเลยแหม กินได้อยู่บ่นี่ โอ้ย มันเฒ่าเลยพี่น้อง นี่ เฒ่าแล้วจ้า นี่ นี่แหม โอ้ย บัดป่านั่นมีแต่ดอกตุ้มๆ น้อยๆ แหมเจ้าเอ้ย โอ้ย อันนี้ก็เฒ่านี่แหม เผิ้งหางนกยูงเฒ่าเลยนี่เจ้า โอ้ หลายคักเนาะ เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งพี่น้อง มา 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 คันบ้านเฮาก็ มันสิแซ่บบ่หนอ เห็ดอันจั่งซี้แหมเจ้าว่า เห็ดเผิ้งอันนี้แหม มีคนกินอยู่บ่ ดอกมันเฒ่า มันสิกินบ่แซ่บแล้วเนาะ ว่าบ่ ไป เลาะต่อ คันหม่องป่านั่นถ้าดอกน้อยแฮง ป่านี่พัดดอกเฒ่า เก็บบ่ได้ ได้มาหน่อยๆ ดอกเด้อข่อย ป่ามีแต่เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้องเอ้ย ม่วนแต่ละเนาะ หาเห็ดแหม บ่หานกินปานใดดอก <laughs> ย้านเนาะ เอ้ย มีแต่เห็ดผึ้งจ้ะ อู้ พี่น้อง พี่น้อง บู๊ย อันนี้แหม นี่ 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 เห็นบ่ นี่แหม โอ้ย อันนั้นกินหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ข่อยออนซอน นี่ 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 ตุ้มๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ว้า เห็ดตะปะตะแปะอยู่พี่น้อง นี่ อุ่นอันนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง งามมากจ้ะ กองไว้ก่อน อันนี้กองไว้ก่อนนะจ๊ะ บอด นี่พี่น้อง โอ้ย หลุด หลุด พี่น้อง ข่อยออนซอน นี่ นี่ ดอกน้อยๆ ข่อยก็เอา <laughs> เบิ่ง เบิ่ง ข่อยกองไว้พี่น้อง บาด ป่านี่ก็หลายเนาะ หาโตจะพี่ โอ้ย อันนี้ก็น้อยค่ะ เห็ดตุปุอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า โอ้โห ข่อยออนซอนเด้ หาเห็ดนี่ข่อยม่วนคักเด้อ เออเอ้ย อยู่ทางล่างก็คือสิหลายอยู่เด้อเจ้าเอ้ย เบิ่งต่อ เบิ่งต่อจ้ะพี่น้อง กองไว้ก่อน โอ้ พี่น้องจ๋า อันนี้ขาใหญ่มากจ้า เนี่ย โอ้โห ไปต่อจ้ะพี่น้อง โอ้โห